คุณเคยเห็นใครหัวเราะเยาะใครกลางร้านอาหารแล้ววันต่อมาเขากลับกลายเป็นคนที่ทั้งค่ายไม่มีใครกล้ามองหน้าไหม เรื่องนี้ไม่ใช่แค่เรื่องเล่าธรรมดา เพราะรอยยิ้มเยาะเย้ยนั้นมันตามหลอกหลอนผู้พันทุกก้าวทุกสายตาทุกคืน คุณจะอยากรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขา และทำไมทุกคนในค่ายถึงกลัวเขาจนไม่กล้ามองหน้า ติดตามจนจบคุณจะไม่เชื่อสิ่งที่เกิดขึ้นกับผู้พันคนนี้ ผู้พันยืนอยู่กลางร้านอาหารหรู เสียงหัวเราะของเขาดังก้องเหนือเสียงเปียโนที่เล่นคลอเบาๆหญิงสาวในชุดเรียบง่ายยืนตัวสั่น เธอเพียงแค่มาขอเก้าอี้เพิ่มให้แม่ที่นั่งรออยู่มุมร้าน แต่ผู้พันกลับหัวเราะเยาะ เสียงของเขาหนักแน่นเจือกลิ่นเหล้าจางๆร้านนี้ไม่ใช่ที่สำหรับคนอย่างเธอ สายตาทุกคู่ในร้านหันมามอง มีทั้งความสงสารและความกลัว หญิงสาวกัดริมฝีปาก เธอก้มหน้าก่อนจะกล่าวเบาๆ ค่ะขอโทษค่ะ เธอเดินออกจากร้าน รองเท้าส้นแบนของเธอกระทบพื้นหินอ่อน เสียงนั้นชัดเจนเกินกว่าที่ควรจะเป็น คืนนั้นฝนตกหนัก ผู้พันกลับถึงบ้านพร้อมรอยยิ้มเยาะบนใบหน้า แต่ในเงามืดของกระจกเขาเห็นบางสิ่งสะท้อนกลับมา ภาพหญิงสาวคนนั้นยืนอยู่ข้างหลัง ผมเปียกโชกเสื้อเปื้อนน้ำฝน เธอไม่พูดไม่ไหวติง เขาหันกลับไม่มีใคร เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นกลางดึก ปลายสายเป็นทหารเวรจากค่าย ผู้พันครับมีเรื่องแปลกเกิดขึ้นที่สนามฝึก เช้าวันต่อมา ทั้งค่ายซุบซิบกันไม่หยุด ไม่มีใครกล้ามองหน้าผู้พัน เพราะบนชุดเครื่องแบบของเขา มีคราบโคลน รอยมือเล็กๆของผู้หญิงเต็มหน้าอก ผู้พันตะลึง หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกจากอก เขาพยายามเช็ดคราบโคลนออกแต่ยิ่งถูยิ่งเหมือนรอยมือขยายใหญ่ขึ้น เสียงหัวเราะของเขาจากวันก่อนดังในหัวซ้ำไปซ้ำมา แต่คราวนี้มันกลับกลายเป็นเสียงกระซิบเย็นยะเยือก จำเราได้หรือยัง ทุกสายตาในค่ายหันมาจ้องเขา ทหารรุ่นเล็กรุ่นเก่าใครๆต่างไม่กล้าสบตา แม้กระทั่งเพื่อนสนิทที่เคยหัวเราะด้วยกันกลับถอยห่าง เขาพยายามบอกตัวเองว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญ แต่เมื่อเดินไปที่ห้องอาหารค่าย รอยเท้าของหญิงสาวปรากฏอยู่บนพื้นทรายเปียก แม้จะไม่มีใครเห็นแต่ผู้พันรู้มันเป็นสัญลักษณ์ ตอนเย็นลมพัดแรง ประตูโรงเก็บอาวุธเปิดปิดด้วยตัวเอง ผู้พันเห็นเงาสะท้อนบนโลหะ เป็นใบหน้าของหญิงสาว ยิ้มเยาะเยือกเย็นจนขนลุก เสียงกระซิบกลับมาอีกครั้ง ผู้พันจำสิ่งที่ทำไว้ได้ไหม เขาอยากวิ่งหนี แต่เท้าเหมือนติดพื้น หัวใจเต้นรัวเสียงหายใจดังเกินไป ค่ำคืนที่สองเขานอนไม่หลับ ทุกเสียงลมทุกเสียงฝน เหมือนเป็นการหัวเราะของเธอซ้ำไปซ้ำมา ภาพมือเล็กๆปรากฏบนผนังห้อง บนหน้าต่างกระจก แม้แต่บนหมอนที่เขานอน ในค่ายไม่มีใครพูดถึงเรื่องนี้ตรงๆ แต่สายตาที่จ้องเขาเต็มไปด้วยความเกลียดชัง เด็กใหม่ในค่ายก็พูดเป็นเสียงกระซิบ อย่าไปแตะต้องผู้พันคนนั้นเขามีของบางอย่างติดตัว ผู้พันเริ่มรู้สึกว่าตัวเองโดดเดี่ยว แม้เพื่อนร่วมงานที่เคยหัวเราะเยาะด้วยกัน กลับไม่กล้าสบตา เหมือนเขากลายเป็นสิ่งที่น่ากลัว แล้วเช้าวันหนึ่ง ในสนามฝึกทหาร เขาเห็นเงาเล็กๆของหญิงสาว ยืนอยู่ข้างสนาม เหมือนรอคอย ผู้พันรีบหันกลับไป แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น ทุกคนในค่ายเหลือบมองเขา ไม่มีใครกล้าพูด แต่สายตาทั้งหมดเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและรังเกียจ เขาพยายามร้องเรียกแต่เสียงหายไป หัวใจสั่นรุนแรง เหมือนมีบางสิ่งกำลังเข้ามาใกล้ ในใจเขารู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนั้น จะตามเขาไปตลอดชีวิต รอยยิ้มเยาะในร้านอาหาร ได้กลับมาหลอกหลอนเขา ในทุกก้าวที่เขาเดิน ในทุกเสียงหัวเราะที่เคยมี ในทุกสายตาที่มองมา ไม่มีใครอยากมองหน้าเขาอีกต่อไป และผู้พันก็รู้ดี เขาไม่ได้หัวเราะเยาะใครอีกแล้ว เพราะทุกครั้งที่เขาพยายาม มือเล็กๆนั้นจะปรากฏ เตือนเขาเตือนเขาเสมอ ผู้พันเริ่มรู้สึกถึงความร้อนเย็นแปลกประหลาดที่หลังคอ เหมือนมีสายตาที่มองเขาจากทุกทิศทาง แม้ในห้องน้ำขณะล้างหน้า เงาสะท้อนของหญิงสาวจะปรากฏในกระจก แต่ทันทีที่เขากระพริบตาเงานั้นก็หายไป ในค่ายทุกสิ่งเหมือนปกติ แต่เสียงกระซิบเล็กๆจะดังขึ้นตอนกลางคืน จำได้ไหมผู้พัน มันไม่เคยหายไป วันหนึ่งผู้พันต้องเดินตรวจพื้นที่ ทหารทุกคนก้มหน้าต่ำหลีกเลี่ยงการสบตา แม้กระทั่งเจ้าหน้าที่ใหญ่ที่เคยเคารพเขา กลับมองด้วยสายตาเย็นชาและหวาดกลัว ผู้พันเริ่มไม่แน่ใจว่าสิ่งที่เห็นเป็นจริงหรือจินตนาการ แต่กลิ่นของฝนที่เปียกปูนและเสียงหัวเราะของหญิงสาวในร้านอาหาร กลับลอยเข้ามาในหัวอย่างชัดเจน ทุกครั้งที่เขาปิดตา ค่ำคืนหนึ่งฝนตกหนักอีกครั้ง ผู้พันเดินอยู่บนสนามฝึกเปียกชุ่ม เสียงฝีเท้าเล็กๆดังตามเขามา เขาหันไปมองไม่มีใคร แต่เมื่อหันกลับอีกครั้ง รอยเท้าเปียกปรากฏต่อหน้าเขา เล็กแต่ชัดเจนรอยเท้าผู้หญิง เขาพยายามวิ่งหนี แต่ทุกครั้งที่เขาหันหลัง เงาของหญิงสาวก็ปรากฏทันที เหมือนเธอเดินตามเขาไม่เคยห่าง รอยยิ้มเยาะเย้ยยังคงอยู่บนใบหน้าเธอ และทุกคำพูดในร้านอาหาร กลับมาซ้ำในหัวเขา ทหารค่ายเริ่มได้ยินเสียงแปลกๆฝีเท้าเล็กๆที่ไม่มีใครเห็น เสียงกระซิบในห้องเก็บอาวุธ และประตูที่เปิดปิดเองตอนกลางคืน ผู้พันเริ่มสังเกตตัวเอง เขากินข้าวไม่ได้ นอนไม่หลับ และทุกครั้งที่สบตากับทหารคนใด ก็เห็นสายตานั้นสายตาของความหวาดกลัวและเกลียดชัง วันหนึ่งในห้องประชุม เขานั่งอยู่คนเดียว และประตูปิดลงแรงๆ เสียงหัวเราะของหญิงสาวดังเต็มห้อง ผู้พันคุณจำฉันได้ไหม เสียงนั้นเหมือนกระซิบเข้าหู แต่ผู้พันไม่ได้ยินใครอื่น ทุกคนในค่ายยืนเงียบ ไม่มีใครกล้าพูด และในขณะที่ผู้พันพยายามลุกขึ้น เขาก็เห็นเงาสะท้อนบนกระจกหน้าต่าง มือเล็กๆกำลังชี้มาที่เขา รอยยิ้มเยาะเย้ยนั้นเยือกเย็นจนสุดขั้วหัวใจ ผู้พันรู้แล้วว่า ไม่มีทางหลบหนีจากเธอได้ ไม่ว่าจะไปที่ไหน ไม่ว่าจะทำอะไร มือเล็กๆนั้นรอยยิ้มเยาะเสียงกระซิบ จะตามเขาไปตลอดชีวิต และตอนนี้ทุกก้าวที่เขาเดิน ทุกเสียงที่เขาได้ยิน ทุกสายตาที่มองมา ผู้พันไม่ได้เป็นเพียงผู้พันอีกต่อไป แต่กลายเป็นคนที่ทั้งค่ายไม่มีใครกล้ามองหน้า เขาต้องอยู่กับความผิดพลาดของตัวเอง และเงาของหญิงสาว ที่จะตามหลอกหลอนเขาไม่มีวันหยุด ผู้พันเริ่มสังเกตตัวเองในกระจกบานใหญ่ของห้องทำงาน ใบหน้าที่เคยเรียบเฉยและภูมิใจ ตอนนี้เต็มไปด้วยรอยตึงเครียด ดวงตาที่เคยมองใครด้วยความเหนือกว่า กลับเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เสียงฝีเท้าเล็กๆดังใกล้ๆ เขาหันไปอย่างรวดเร็ว แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น เพียงเงาของเขาที่บิดเบี้ยวจากแสงไฟสลัว คืนหนึ่งเขาได้ยินเสียงเคาะเบาๆบนประตูห้องนอน เหมือนใครบางคนเรียกชื่อเขา ผู้พัน เสียงนั้นแผ่วเบาแต่เย็นเยือก เหมือนน้ำแข็งไหลผ่านเส้นเลือด ผู้พันพยายามเปิดไฟ แต่ไฟดับสนิท ความมืดเข้าปกคลุมร่างเขา และเสียงหัวเราะเยาะเย้ยก็เริ่มก้องสะท้อนรอบตัว จำเราได้หรือยังผู้พัน เขาไม่กล้าหันหลัง แต่ความรู้สึกว่ามีบางอย่างอยู่ข้างหลัง ก็แรงขึ้นทุกวินาที กลิ่นฝนและโคลนจากร้านอาหาร กลับมาอีกครั้งอย่างชัดเจน ตรงจมูกของเขา ในเช้าวันต่อมา ทหารทุกคนในค่ายต่างหลีกเลี่ยงผู้พัน แม้กระทั่งเด็กใหม่ที่เพิ่งเข้ามา ก็ร้องขอไม่อยากอยู่ใกล้เขา ทุกสายตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เหมือนเขาเป็นสิ่งสกปรกที่ต้องหลีกเลี่ยง ผู้พันเริ่มสังเกตสิ่งแปลกๆรอบตัว บนโต๊ะทำงานปากกาเริ่มเลื่อนเอง บนกำแพงป้ายชื่อของเขาเอ็นเอียง และทุกครั้งที่เขานั่งกินข้าว ช้อนส้อมเหมือนมีมือเล็กๆจับเขาเบาๆ เขาพยายามจะพูดกับเพื่อนร่วมงาน แต่เสียงเขาเหมือนหายไป ไม่มีใครตอบกลับ ทุกคนก้มหน้าแซงทำไม่เห็น เหมือนเขาเป็นคนล่องหนที่เต็มไปด้วยคำสาป ในคืนนั้น ผู้พันตัดสินใจออกไปเดินบนสนามฝึกเปียก ฝนตกหนักสายลมพัดแรง เสียงฝีเท้าเล็กๆตามหลังเขา แต่เมื่อหันกลับไม่มีใคร ทันใดนั้น มือเล็กๆปรากฏขึ้นจากพื้นดิน เหมือนร่างเล็กๆกำลังดึงเขา ผู้พันพยายามตะโกนแต่เสียงไม่ดัง และรอยยิ้มเยาะเย้ยของหญิงสาว ปรากฏชัดเจนเหนือเขา ทุกสิ่งรอบตัวหยุดนิ่ง ทหารในค่ายค่อยๆก้าวเข้ามา แต่ไม่มีใครกล้าพูด ทุกสายตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว และผู้พันรู้ดีเขาไม่ใช่ผู้พันอีกต่อไป เขาเป็นคนที่ถูกคำสาป เป็นคนที่ทั้งค่ายไม่มีใครอยากมองหน้า และจากวันนั้น ทุกก้าวของเขา ทุกเสียงหัวเราะทุกเงา ผู้พันรู้ดีหญิงสาวยังคงอยู่ข้างหลัง คอยเฝ้าคอยเตือนคอยลงโทษ ไม่มีที่หลบหนี ไม่มีใครช่วยเขาได้ และเขาเริ่มเข้าใจความเจ็บปวดความอับอายและความหวาดกลัว จะตามเขาไปจนกว่าจะสิ้นลมหายใจ รุ่งสางวันใหม่ แสงแดดอ่อนๆส่องผ่านหน้าต่างค่าย ผู้พันนั่งนิ่งอยู่ในห้องทำงาน ใบหน้าซีดเผือดแต่สายตากลับสงบลง ไม่มีเสียงหัวเราะไม่มีเงามืด ฝนที่ตกหนักเมื่อคืนแห้งไปแล้ว แต่รอยมือเล็กๆบนเสื้อเครื่องแบบ ยังคงจางๆให้เห็นเป็นเครื่องเตือนใจ ผู้พันถอนหายใจลึก ครั้งนี้ไม่ใช่ความกลัวแต่เป็นความเข้าใจ เขารู้แล้วว่าความเยาะเย้ยและความหยิ่งทะนง สามารถกลับมาเป็นบทเรียนที่เจ็บปวด เขาลุกขึ้น เดินออกไปในสนามฝึก ทหารทุกคนเงยหน้ามอง แต่ผู้พันไม่รู้สึกกลัวอีกต่อไป เขาพยักหน้าให้พวกเขา และครั้งแรกทุกสายตาเต็มไปด้วยความเคารพ หญิงสาวคนนั้นหายไป แต่รอยยิ้มเยาะของเธอกลายเป็นบทเรียน ที่ผู้พันจะจดจำตลอดชีวิต ตั้งแต่วันนั้น เขาไม่เคยหัวเราะเยาะใครอีก และทุกครั้งที่มองกระจก เขาเห็นผู้พันคนใหม่ ผู้พันที่รู้จักคำว่าอ่อนโยนและเคารพผู้อื่น ค่ายกลับมาเป็นปกติ แต่เรื่องราวของผู้พัน จะถูกเล่าขานต่อไป เป็นเรื่องเตือนใจ ว่าความหยิ่งทะนงอาจกลายเป็นสิ่งที่ตามหลอกหลอนตลอดชีวิต และผู้พัน เขาเรียนรู้แล้วว่า การเคารพผู้อื่น คือสิ่งเดียวที่จะทำให้หัวใจสงบ และรอยยิ้มของหญิงสาว จะไม่หลอกหลอนเขาอีกต่อไป